สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะมาพบเจอกันกับตายอีกเช่นเคยนะคะก็ต้องบอกว่าเข้าใกล้ขึ้นทุกทีทุกทีค่ะสำหรับรายการซีเกมที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะทางฟากฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬา14คนของเขาออกมาแล้วนะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะออกเดินทางมาเพื่อพิชิตซีเกมครั้งที่33อย่างเป็นทางการนะเขาได้เขียนรายชื่อนักกีฬาหรือว่าได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาของเขาออกมาแล้วสื่อของทางเวียดนามเขาก็ได้รายงานข่าวกันอย่างอึกทึกครึกโครมเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลของทางเวียดนามนั้นฮือฮามากๆเพราะว่าได้รับคำชมมาเยอะเลยทีเดียวสำหรับแฟนวอลเลย์บอลของทางเวียดนามนะคะเนื้อหาข่าวเขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามได้ประกาศรายชื่อออกมาเป็นทางการทีมชุดนี้จะเข้าร่วมรายการซีเกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยแล้วเนื้อหาข่าวเขาก็เขียนต่ออีกค่ะว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่1สัปดาห์ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะออกเดินทางเพื่อไปพิชิตซีเกมครั้งที่33รายชื่อนักกีฬา14คนมีดังนี้แล้วเขาก็ได้บอกรายชื่อของแต่ละคนมานะคะดูหน้าค่าตากันได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทรานที่ทานทุยอย่างที่เราทราบกันดีในนาม 4T เหงียนทิหนูควินนะคะหรืออาจจะเป็นเกียวตรินทรานที่บิชทุยคันดังอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหตัวหลักๆของเขามาครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวค่ะลำโอนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าแฟนวอลเลย์บอลของทางเวียดนามเนี่ยเขาชื่นชอบเขาพึงพอใจกับชุดนี้อย่างมากมีคนมาคอมเมนต์เนี่ย100 กว่าคอมเมนต์เกือบ200คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนสำหรับทางแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามนะเดี๋ยววันนี้แต่จะพาไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามด้วยนะคะว่าเขาจะมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า line up นี้ก็โอเคนะความรู้สึกตอนนี้คือคิดถึงเกมในช่วงปี 2023 ในปีนั้นทุกคนฟอร์มดีมากนักกีฬาทุกคนพร้อมที่จะทำคะแนนด้วยการป้องกันที่ดีมากๆ นะคะเขาก็คอมเมนต์เป็นภาษาเวียดนามเนาะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า หวังว่าครั้งนี้จะเล่นได้ดีทั้งทีมนะ กีฬามีเซอร์ไพรส์มากมายก็ลองล่าเหรียญทองดูโอ้โห เขามีความหวังเลยนะทุกคนอ่ะก็ไม่ผิดนะคะมีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เขาบอกว่า เวียดนามอยู่ในกลุ่ม A เจออินโดเจอฟิลิปปินส์นี่นะคะเขาก็บอกเอาไว้แบบนี้ ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ประเทศไทยคงคึกครื้น หวังว่ามันจะสนุกนะ แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเขาก็คอมเมนต์ไว้นะ เขาบอกว่า นักกีฬา line up นี้ดีนะคะ คอมเมนต์ต่อมาของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะเขาบอกว่า นักกีฬาทีมนี้คือชุดนี้เนี่ยไม่ได้มีสไตล์การรุกเหมือน BT หรือว่าบิดเวียนแต่คิดว่าการเล่นจะหลากหลายและมีแท็กติกดีกว่า ก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาบอกว่ารอยยิ้มของทุยน่ารักมากและทุยก็ดูเหมือนคนเกาหลี ความคิดเห็นต่อมาของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าทีมที่ดีที่สุดของเวียดนามในตอนนี้ก็คือชุดนี้นี่แหละ14คนนี้นี่แหละนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ถ้าไม่มีบิตเวียนต้องลดความแข็งแกร่งลง 50% เหรียญทองนั้นโอ้โห คือเขาบอกว่าคนไทยก็อยากได้เหรียญทองแต่ถ้าเวียดนามมีบิตเวียนโอกาสที่จะได้เหรียญทองนั้นก็มีสูงมากๆแต่ก็ไม่มีนะคะไม่มีบิตเวียนนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามขอให้คุณสุขภาพดีสามัคคีเล่นหนักมุ่งมั่นที่จะได้รับชัยชนะเขาก็เชียร์ทีมเขานะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสียดายคิวหองไม่ได้เหรียญทองแดงตรงนี้ไม่ชัวร์นะคะว่าเขาพูดถึงอะไรนะ อีกหนึ่งสัปดาห์อาจจะได้เหรียญทองแดงเพราะขาด 2T และ H ขอให้ทีมหญิง BC เวียดนามคว้าตำแหน่งสูงสุดที่ซีเกมในประเทศไทย ทีมนี้จะพบกับประเทศไทยในรอบรองชนะเลิศค่ะ และความคิดเห็นต่อมานะคะเขาบอกว่าขอให้ทีมประสบความสำเร็จและบรรลุผลสำเร็จสูงสุด ขาดบิตเวียนประเทศไทยจะเป็นอย่างไรประมาณนั้นนะคะเขาก็คอมเมนต์มาประมาณนี้เนาะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะเขาก็บอกว่าเลอทรานทุยยังดูเด็กมาก ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าฉันจะสามารถคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมานะคะเขาก็ถามหาบิตเวียนค่ะว่าบิตเวียนอยู่ไหนเอ๊ะเหมือนเขาไม่ได้ตามข่าวหรือเปล่าว่าบิตเวียนนั้นจะไม่ได้มาร่วมแข่งขันในกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะที่แสดงความคิดความเห็นกันออกมาอย่างมากมายเลยทีเดียวหลายๆคนก็ชื่นชมนะคะว่านักกีฬาชุดนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ดีเยี่ยมเลยของทางเวียดนามแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองได้ในรายการซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ